ทางด้านเศรษฐกิจยังไง ยิ่งโดยเฉพาะนำเอา มาประยุกต์ใช้นะเกี่ยวกับเรื่องท่าไล่ลำเนี่ยว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะอาจารย์นะแต่คือคนอื่นเขาอาจจะมองไม่เห็นแต่รู้สึกว่าคือท่านอาจารย์มองเห็นเนี่ยมองเห็นตัวนี้ก็เลยทำให้สิ่งที่เขา คิดว่ามันเป็นยิ่งโดยเฉพาะเด็กสมัยใหม่เขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยให้ความสำคัญเนาะมันทำให้ ดึงดูด คนมาแล้วก็สร้างจุดขายในพื้นที่ได้ อันนี้ต้องชื่นชมนะครับชื่นชมผู้วิจัยผู้ที่นำเสนอนะครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นนะอาจารย์เนาะแต่จริงๆก็มีอยู่แล้วแหละว่ามันคือไม่ว่าจะเป็นบทความวิจัยหรือวิชาการเนี่ยผมอยากจะเห็น อยู่3ภาพ นะครับท่านผู้นำเสนอลองคิดดูนะว่าภาพที่หนึ่งคืออะไรซึ่งผมจะเน้นก็คือเกี่ยวเรื่องสารัตถภาพนะครับก็คือแก่นเนื้อหานะครับที่บทความที่เรานำเสนอเนี่ยมัน ยิ่งโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องปรัชญาศาสนามันมีอยู่ในตัวบทความของเราไหมนะครับนี่คือสารัตถะนะครับที่พอเวลาคนเรามาแล้วนี่คือมันจะต้องได้ใช่ไหมอาจารย์คือมาปุ๊บเห็นปั๊บได้เลยอย่างเงี้ยครับนี่คือเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่เราจะต้องชูนะครับ ส่วนที่สองนะครับมันก็เหมือนกับงานวิจัยนั่นแหละคือสัมพันธภาพเกี่ยวเรื่องการทำยังไงที่เราจะทำให้มันเกิดความสัมพันธ์กันของงานของเรายิ่งโดยเฉพาะการขึ้นต้นนะครับแล้วทีนี้ โน้มน้าวทำให้คนเราอยากอ่านยิ่งโดยเฉพาะเรียงลำดับความสำคัญให้มันชัดเจนในประเด็นหัวข้อนะครับหัวข้อที่1ความ2 3 4 5แล้วนำมาสู่เนื้อหาสรุปจบจับใจอะไรทำนองนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ของงานนะครับ ส่วน ข้อ3เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเอกภาพนะความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยโอ้โหมันมีหลากหลายเรื่องราวแต่เราสามารถทำ มันเหมือนยำอ่ะทำให้มีรสชาติออกมาเป็นเอกภาพก็คือความโดดเด่นความเด็ด ของงานของเราที่เราต้องการนำเสนอเนี่ยซึ่งบางทีมันเยอะแยะไงอาจารย์คือเยอะมากแต่ทีนี้เราจะซอยยังไงเราจะบีบ งานของเราให้ออกมา ในอะไรล่ะคือพื้นที่ จะบอกว่าคือพื้นที่จำกัดนะถ้าเราไปพูดถึงเรื่องคืองานมันเยอะมากเนื้อหามันเยอะมากแต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันน่าติดตามน่าสนใจ อย่างเงี้ยครับคือมันจะต้อง มีภาพ ที่ผมนำเสนอนะครับว่าคือหนึ่งสาระภาพความโดดเด่นละสองความเป็น อีกสัมพันธภาพนะความเกี่ยวความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของเนื้องานและอันที่สามคือประเด็นคือเอกภาพคือความเป็นหนึ่งเดียวนะครับอ่านปุ๊บรู้ปั๊บอย่างเช่นที่อาจารย์สามารถตอบโจทย์ได้ภายในพื้นที่ ไม่ถึงหน้ากระดาษก็คือบทคัดย่อนะครับที่อาจารย์ งานของอาจารย์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงอ่านปุ๊บรู้ปั๊บเข้าใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะเป็นสิ่งที่เราต้องการนำเสนอแล้วก็คำถามคำตอบอยู่ในนี้หมดอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะท่านอาจารย์นะถือว่าเป็นบทความที่ทางคณะกรรมการพิจารณามาแล้วล่ะว่าเป็นบทความที่ ดีในระดับหนึ่งซึ่ง คุณมีคุณค่าแก่รางวัลนะต้องขอชื่นชมที่อาจารย์ได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอชื่นชมมาอาจารย์สุธารา
ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของผมก็มีประมาณนี้ครับท่านอาจารย์ธีรัตน์ครับผม
ครับ ขอบคุณครับท่านอาจารย์วิเชียรนะครับ ในส่วนของผมเนื่องจากว่ามันไม่มีบทความนะตัวบทความที่อยู่ในมืออะไรแบบนี้ แต่เท่าที่ฟังนะครับจากผู้ที่นำเสนอนะ ก็ เนื่องจากมันเป็นบทความวิชาการนะครับอาจจะเป็นบทความวิชาการที่เป็นการกระตุ้นนะครับว่าอาจจะเป็นการจุดประกายก็ได้ใช่ไหมครับที่จะให้เกิดการรับรู้ใช่ไหมครับ ในวงกว้างออกไปนะครับแล้วก็ เรื่องที่ผู้นำเสนอเนี่ยนะครับท่านดร.ยโสธราเนี่ย ต่อไปอาจจะไปทำงานวิจัยคืออาจจะมีร่มใหญ่แล้วก็ร่มเล็กอีกเรียกวิจัยเชิงลึกนะครับเป็นด้านๆเป็นส่วนๆออกไปอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะดูจากแนวความคิดแล้วน่าจะมีการบูรณาการกันหลายเรื่องมากนะครับ อันนี้น่าสนใจนะเพราะว่า มันจะเป็นการเขาเรียกว่านำเสนอในหลากหลายมุมมองหลายมิตินะครับ แล้วก็เป็นการวิจัยที่เหมือนกับมองหาศักยภาพของพื้นที่ ที่จะทำเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่น่าสนใจอะไรแบบนี้ ซึ่งมันมีเรื่องเล่ามีคุณค่ามีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ในนั้น นะครับซึ่งดูศักยภาพและมีความเป็นไปได้สูงใช่ไหมครับที่ผู้วิจัยนำผู้ คุณยโสธรานำเสนอเนี่ยนะ ก็ผมก็รู้จักวันนี้ครับไอ้ปราสาทอะไรเนี่ยปราสาทยายเหงาใช่ไหม
ปราสาทยายเหงาค่ะท่านอาจารย์
ทำไมมันชื่อปราสาทยายเหงาทำไมมันดูเป็นเหงาเศร้าสร้อยอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะก็มันมาจากตำนานเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ รอผู้ชายที่รักนะคะในสมัยนั้นนะคะในการที่ออกไปรบทัพจับศึกแล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้กลับมาเลยนะคะแล้วก็จนมีการย้ายบ้านแปลงเมืองนะคะไปสู่เมืองอื่นแต่ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังรอชายที่รักกลับมาจนว่าตายอยู่ที่นี่นะคะท่านั้นมันก็เลยกลายเป็นตำนานในเฉพาะพื้นที่ของปราสาทยายเหงาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์แต่ยังไม่มีใครสามารถถอดอัตลักษณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้แล้วจนเอามาทำเป็นบทละครหรือเรื่องเล่าออกมาผ่านการแสดงได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อืม อืมอืม นะ ต่อไปก็จะบอกเลยว่าอีกงานวิจัยอีกหลายเรื่อง นะครับแล้วก็สร้างงานด้วยผมว่านะ ประเด็นที่สำคัญที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งนะครับในบทความชิ้นนี้ก็คือที่นำเสนอนะ ก็คือเรื่องของการ เขาเรียกว่าทำให้เยาวชนรุ่นคนรุ่นใหม่เกิดจิตเขาเรียกว่าสำนึกรักในคุณค่าของท้องถิ่นของตัวเอง ซึ่งมันเป็นการสร้างอะไรที่ยั่งยืนไอ้ตัวนี้นะ ทำพอเด็กเนี่ยรู้สึกรักอะไรที่มันความเป็นท้องถิ่นของตัวเองอ่ะเขาเรียกมีรากเหง้า นะพอมันมีรากมันมีความภาคภูมิใจเนี่ยนะมันก็จะขยายไปสู่สิ่งอื่นๆได้นะครับด้วยอาศัยของเขาเรียกว่าประสบการณ์เรื่องเล่าของคนรุ่นเก่าแล้วก็พลังสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ นะครับนะมันก็จะไปด้วยกันได้นะครับก็หวังว่าต่อไปก็คงจะน่าจะ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับนะไปทำงานวิจัยที่เชิงลึกแล้วก็ ช่วยประสานในท้องถิ่นนะครับนะผู้นำท้องถิ่นนะครับในการพัฒนาศักยภาพนะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักกันนะครับ ก็เบื้องต้นน่าจะประมาณนี้แต่เนื่องจากว่าบทความมันไม่ได้อยู่ที่ผมนะแต่ว่าเท่าที่ฟังดูถ้าเกิดเขียนได้ประมาณนี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วครับ
กราบขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับ
ครับขอเจริญพรขอบคุณท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ดร.Yasothara Siriphaprapagon นะครับได้นำเสนอผลงานบทความวิชาการนะครับประเพณีท้องถิ่นที่มีผลต่อการพัฒนาชุมชน นะครับโดยเฉพาะเรื่องตำนานความเป็นไปเป็นมาศิลปวัฒนธรรมที่ปรากฏในปราสาทยายหนองนี้นะครับก็ได้รับฟังนะครับก็ขอเจริญพรขอบคุณเป็นอย่างมาก ลำดับต่อไปนะครับบทความที่สองนะครับโดยท่าน พระสุริยันทีปธรรมโมนะครับเกณฑ์วินิจฉัยความดีความชั่วในทางพุทธจริยศาสตร์ นะครับขอนิมนต์ท่าน สุริยันนะครับได้แชร์นำเสนอ บทความวิชาการใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับขอนิมนต์ครับ
ครับอาจารย์ครับแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาต share screen ครับ พอดีเปิดทิ้งไว้แล้วมันตัดไปครับอาจารย์
เจอไหมเจอไฟไหมท่าน ขึ้นมาแล้ว
ครับผม ครับก็ กราบถวายความเคารพนะครับท่านพระเถรานุเถระแล้วก็ ขอเจริญพรนะครับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ตลอดจนถึงผู้ที่สนใจเข้าร่วม รับฟังงานวิชาการในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งตัวอาตมาภาพนี้ก็